สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกันกับเบลอีกแล้วนะคะ ในช่องเบลล่า ชาแนล วันนี้เบลก็ทักทายทุกคนอยู่บนรถนะคะ เพราะว่าเบลจะไปเยี่ยมคุณอากับคุณย่านะคะ ที่จังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ แล้วที่มาเปิดคลิปนั่นก็คือเบลจะพาทุกคนไปชมนะคะ ไปชมอะไร ไปชมบ้านพักตากอากาศของคุณอานั่นเองค่ะทุกคนค่ะ ซึ่งจะบอกทุกคนว่าบรรยากาศดีมาก อยู่ท่ามกลางหุบเขารายล้อมด้วยธรรมชาตินะคะ ทุกคนค่ะ มีดอกไม้นานาชนิด ต้นไม้นานาพันธุ์นะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะเป็นยังไงเบลจะพาทุกคนไปดูนะคะ ก่อนจะไปชมบ้านพักตากอากาศหลังใหญ่เวอร์วังของคุณอานะคะ รบกวนให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเบลนะคะทุกคน แล้วยังไงเราไปชมกันเลยจ้า Let's go
ฮัลโหล และแล้วก็ถึงบ้านคุณอาแล้วนะคะ นี่ก็คือทางเข้านั่นเองค่ะทุกคนค่ะนะจ๊ะนะจ๊ะยังว่าอยู่ในเมืองนะคะ แต่ทุกคนดูทางเข้านะคะ ทุกคนดูทางเข้านะคะ ทุกคนดูทางเข้านะคะ นี่คือขึ้นอำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรีนะคะทุกคนดูทางเข้านะจ๊ะ เห็นไหมทุกคน อยู่ในป่าไหมอยู่ในธรรมชาติไหมคะ อยู่ในธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ ไปกันเลยจ้า รายล้อมไปด้วยต้นไม้นานาชนิดนะคะทุกคน นี่นะจ๊ะ ธรรมชาติโอบล้อมเอาไว้นะคะทุกคน ธรรมชาติโอบล้อมเอาไว้นี่ค่ะ ถนนนี้ก็ทำขึ้นมาเองนะคะทุกคนค่ะ นี่นะคะดอกไม้นานาชนิดค่ะทุกคน นะจ๊ะ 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 ถึงแล้วนะจ๊ะ safe house ของคุณอาค่ะทุกคน นี่นะจ๊ะ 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 ถึงแล้วจ้า ถึงแล้วนะคะ safe house ของคุณอานะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนค่ะ คุณย่าทำคุณย่ากับคุณอาทำทำขนมจีนน้ำยากะทิแกงเขียวหวานรอค่ะทุกคน นี่นะคะคือ safe house ของคุณอานะคะทุกคน ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวก็มีพรรคพวกมาต้อนรับนะทุกคนพรรคพวกเยอะมากค่ะทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาถึง safe house ส่วนตัวของเราแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะโคตรร้อนเลยไหมคะมังการ
อากาศดีมาก
โอ้เจ
อันนี้คือ
ม
อันนี้คือหน้าตาของเจ้าของบ้านนะคะ เจ้าของ safe house สุดหรู ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ย่าสวัสดีค่ะ ทักทายหน่อย say hi ถึงแล้วนะคะ ถึงเมืองกาญแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดี
อันนี้คือบ้านพักตากอากาศของเรานะคะ
นะคะ
บ้านพักตากแดดนะคะ
ถึงคฤหาสน์
มาถึงแล้วถึงคฤหาสน์แล้วนะคะ คุณย่าทำอะไรไว้รอเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอีบักแตงโมขึ้นหน่วยใหญ่เลย
จีนแล้วขนมใหญ่อันมักแตงโมใหญ่
โอ้ยแตงโมลูกใหญ่มากทุกคน
จากสวนครับ
สวนคนอื่นใช่ไหมคะ สวนคนอื่นนะคะ แล้วก็คุณย่าทำขนมจีนให้เรานะคะ ทุกคน เดี๋ยวมากินขนมจีนกันนะคะ นี่เข้มข้นนะคะ แกงเขียวหวานเห็นไหมคะ แกงเขียวหวานนะคะ ทุกคน ยังไงก็ขอตัวเก็บของลงรถก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะทุกคน นะจ๊ะ
นี่ทุกคนยำขนมจีนแกงเขียวหวานไม่ใช่สิ ขนมจีนแกงเขียวหวานนะคะ ตีนไก่เน้นๆหน่อยทุกคน เลือกค่ะ มากินน้ำกันนะจ๊ะ มาถึงนี่ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ แดดจ้า แซ่บ หยุดยังไงนะคะ ปิ้งไก่เทะปากเลยนะ เบื้องอะไรด้วยนะ มาถึงก็กินเลยนะคะ แฟนใครรู้ อร่อยค่ะทุกคน ยังมีความหวังใช่ไหมยังมีความหวังอยู่ เดี๋ยวก็มาใจเย็นๆติดต่อกันทางเน็ตเหรอ เขาอาจจะมีปัญหาจริงแล้วมั้ง
คันได้เงินคันส่งตัวได้เงินแล้วจะมากับไม่แค่
ไม่เขาเขามีรีวิวมีอะไรป่ะ
ตัวส่งไปขาย มีคนซื้อร้ายมีคนเชื่อร้าย
ไม่บางทีแบบมีคนมารีวิวอะไรอย่างเงี้ย
รีวิวตัวคนเสียรีวิวแล้ว เออไม่อ่านคอมเมนต์อ่ะอ่านคอมเมนต์
อืม
ไอ้นี่มันหลอกต้องดูคอมเมนต์มันอ่ะเออของของเป็นทันใจอย่างเงี้ย
สักพักไปเปิดดูไอ้นี่คือของที่ไม่ไม่เปิด เดี๋ยวเขาก็มา
เดี๋ยวมันบอกจะห้ามส่งให้ส่งแล้วเดี๋ยวส่งส่ง
ทุกคนตบท้ายอีกแตงโมแดงๆฉ่ำๆนะคะ ดูดิ เย็นๆชื่นใจนะทุกคนค่ะ มานะจ๊ะมานะจ๊ะ
นี่นะคะก็จะเป็น safe house ส่วนตัวของคุณอานั่นเองค่ะทุกคนค่ะ บ้านพักตากอากาศสุดหรูนะคะ มาถึงแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูรอบๆบ้านนะคะ ว่ารายล้อมด้วยต้นไม้นานาชนิดไหมนี่นะคะทุกคน นี่นะคะ ดูดิ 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 ตรงนู้นก็จะเป็นภูเขานะคะ ทุกคน ภูเขาแล้วก็จะเป็นทางรถไฟนะจ๊ะ safe house นะคะ บ้านตากอากาศนะคะ บ้านพักตากอากาศสุดหรูของเรานั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะ นี่จ้า <coughs> นี่นะคะ ก็จะเป็นยาวไปหมดนู่นเลย
เราไม่ตังค์แล้วบ่
แล้วเนี่ยใครอ่ะ